สวัสดีค่ะ วันนี้ Beauty Talk แล้วก็ปุ้ยนะคะ จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณประจำวันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนในการดูแลผิวนะคะ แล้วก็ประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะที่เลือกใช้นะคะ แล้วก็รวมถึง skincare routine ของปุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็เราจะจบท้ายกันที่เทคนิคการใช้งานค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะมาเล่าถึงขั้นตอนดูแลผิวกันก่อนนะคะ ขั้นตอนดูแลผิวของปุ้ยเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือการทำความสะอาดผิวให้หมดจดนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่ง 3 ขั้นตอนแรกเนี่ยปุ้ยได้ลง detail ของรายละเอียดไว้ที่เทปก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเน้นขั้นตอนที่ 4 ค่ะนั่นก็คือการดูแลผิวเฉพาะจุดหรือว่าเฉพาะปัญหาที่เราสนใจหรือว่าต้องการที่จะแก้ไขหรือว่าเรากังวลอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาประเภทว่าปัญหาเรื่องสิวนะคะ ปัญหาเรื่องริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ความหมองคล้ำนะคะ หรือว่า texture ของผิวเนี่ยไม่เรียบเนียนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหาผิวของเรานะคะ มีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ Cream นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเนื้อ Cream ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เนื้อ Cream เนี่ยจะมีส่วนผสมของพวกน้ำมันนะคะ ในผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมากนะคะ ลักษณะของเนื้อ Cream เนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีความหนาแน่นค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นก็คือเนื้อ Cream เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีสภาพผิวเป็นสภาพผิวแห้งนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็ความชุ่มชื้นมากนั่นเองค่ะสำหรับคนที่มีผิวมันนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ประเภท Cream นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยมีความมันเพิ่มแล้วก็ไหลเยิ้มนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือ Lotion ค่ะ Lotion เนี่ยจะเป็นลักษณะของของเหลวนะคะ เป็นเนื้อ Cream ที่มีลักษณะค่อนข้างเหลวนะคะ ก็มีส่วนผสมของน้ำมากกว่าน้ำมันนะคะ ดังนั้น Lotion เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีสภาพผิวเป็นผิวมันค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะก็คือ Emulsion ค่ะ Emulsion เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ผสมระหว่าง Cream แล้วก็ Lotion นะคะ จะมีความเข้มข้นอยู่ระดับปานกลางนะคะ ก็คืออยู่ระหว่าง 2 อย่างนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง Emulsion ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในลักษณะของพวกเป็น essence นะคะ หรือว่าเซรั่มที่จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ Skincare เนี่ยที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยได้รับอาสารที่มีความเข้มข้นนะคะ แต่ว่าจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันมากเหมือนเนื้อ Cream นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายด้วยค่ะ ประเภทที่ 4 ก็คือ Jell ค่ะ ลักษณะของเนื้อ Jell นะคะ จะเป็นเนื้อที่มีลักษณะเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะใช้เป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพวกสารที่ยึดติดกับผิวแล้วก็เกลี่ยค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นการที่ออกแบบมาเป็น Jell นะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะเกลี่ยลงบนผิวได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 5 ก็คือ Mousse นะคะ Mousse เนี่ยจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆ Jell นะคะ แต่ว่าในลักษณะของผลิตภัณฑ์จะมีพวกฟองอากาศ หรือว่ามีการอัดอากาศเข้าไปข้างในเนื้อนะคะ เพราะว่า ตัวที่ผลิตภัณฑ์ข้างในเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นของที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งกว่าลักษณะของเนื้อ Jell นะคะ ดังนั้นการที่ทำเป็น Mousse แล้วก็ใช้อากาศเข้าไปผสมเนี่ยนะคะทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายค่ะ แต่ว่าลักษณะของ Mousse บางประเภทนะคะ จะมีการผสมของน้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเกลี่ยง่ายขึ้น ดังนั้นก็ ใครที่มีผิวสภาพเป็นผิวมันนะคะ ก็บางทีจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ Mousse นะคะ ประเภทสุดท้ายนะคะก็คือ Solid Content ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของของแข็งอยู่ในของเหลวนะคะ ซึ่งของแข็งพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นพวก อย่างสครับนะคะ หรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพวกวิตามินซีนะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเขาก็จะออกแบบมาให้อยู่ในเม็ดแคปซูลที่เป็นของแข็งนะคะ เวลาที่เราทาลงที่ผิวหรือว่า apply ลงที่ผิวเนี่ย พวกของแข็งนั้นจะเกิดการแตกตัวนะคะ แล้วก็วิตามินซีเนี่ยก็จะสามารถที่จะซึมเข้าไปสู่ผิวของเราได้ค่ะ มาพูดถึงการเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่า skincare routine ของเรากันบ้างนะคะ หลักการง่ายๆในการเลือก skincare routine นะคะปุ้ยจะแนะนำวิธีการเลือกของปุ้ยนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะปุ้ยจะเลือกจากหลักการ 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ 1 ในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะ ในการใช้งานเพื่อตอบสนองปัญหาต่างๆของผิวของเรานะคะ ข้อ 2 ก็คือการเลือกตาม character ของผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาลแล้วก็เนื้อของผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ในข้อ 3 นะคะ ก็คือการเลือกตามคุณภาพแล้วก็ราคาของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการเลือกตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ อย่างปุ้ยเนี่ยก็คือจะ concern เรื่องสีผิวนะคะ ไม่สม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นปุ้ยจะเลือก Skincare ที่เป็นพวก แบบว่าทำให้สีผิวกระจ่างใสนะคะ หรือว่า whitening นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ปุ้ย concern นะคะ ก็คือสภาพผิวหรือว่า texture ของผิวเนี่ยไม่เรียบเนียนนะคะ ดังนั้นปุ้ยจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยทำให้สภาพผิวของเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ อาจจะเป็นพวกสครับนะคะที่เราใช้ทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วก็ Cream นะคะที่ช่วยปรับสภาพพื้นผิวของเราเนี่ยให้มีการฟื้นตัวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นค่ะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่ปุ้ย concern นะคะ เนื่องจากว่าอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เลข3เข้ามาทุกทีนะคะ ปุ้ยก็จะ concern เกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยที่กำลังจะมานะคะ หรือว่าริ้วรอยบางๆนะคะปุ้ยจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยในเรื่องของการป้องกันริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยที่มีลักษณะเป็นริ้วรอยจางๆนะคะ ตัวอย่างที่2เกี่ยวกับการเลือกตาม character ของผลิตภัณฑ์นะคะปุ้ยก็จะมีวิธีการเล่นสนุกกับ Skincare ของตัวเองนะคะโดยการที่จะแบบเปลี่ยน Skincare ทุกๆ3เดือนนะคะแล้วก็จะตั้งเป็น Skincare ตามฤดูกาลนะคะโดยการเลือก character ที่บอกก็คืออย่าง character ของ แบรนด์ที่ในฤดูหนาวของปุ้ยนะคะก็จะเป็น character ของแบรนด์ที่มีส่วนผสมของพวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าพวกน้ำมันหรือว่าตัวบำรุงผิวเนี่ยที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นค่อนข้างมากนะคะเวลาที่หน้าหนาวของเราอากาศค่อนข้างแห้งเนี่ยผิวของเราก็จะแห้งกว่าฤดูอื่นนะคะดังนั้นการเลือก Skincare ตาม character ของแบรนด์เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูตามสภาพอากาศนะคะก็คือในหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเลือกตามผลิตภัณฑ์ทั้งแบรนด์นะคะเข้ามาใช้ในทั้งฤดูกาลนะคะก็คือเวลาที่เราเลือกในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยจะเลือกผลิตภัณฑ์เฉพาะแบรนด์นั้นเข้ามาใช้เลยเพราะว่าการเลือกแบรนด์เดียวกันเนี่ยนะคะมันจะช่วยในการ support ทุกระบบต่างๆของผิวนะคะทั้งการทำความสะอาดผิวนะคะการใช้โทนเนอร์เพื่อผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพแล้วนะคะแล้วก็พวก scrub นะคะแล้วก็ตัวบำรุงผิวเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันจะช่วย support ทำให้วงจรในการดูแลผิวของเราเนี่ยมันเติมเต็มนะคะเพราะว่าในหนึ่งแบรนด์เนี่ยจะมีการ support ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยของเขาอย่างครบถ้วนนะคะส่วนสมมติว่าในฤดูฝนนะคะก็จะเลือก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อที่บางเบานะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะอย่างยี่ห้อ DSC นะคะก็คือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกว่าเหมาะกับฤดูฝนคือมีความชุ่มชื้นแต่ว่าไม่รู้สึกเหนอะหนะผิวหรือว่า มีการไหลเยิ้มของผลิตภัณฑ์นะคะส่วนในหน้าร้อนนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องดูแลผิวเป็นพิเศษเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยผิวของเราจะมีการ ถูกแสงแดดทำลายนะคะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะเราจะเลือกแบรนด์ที่ช่วยในการที่จะ concern เรื่องผิวนะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะดังนั้น หน้าร้อนเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าผิวของเราจะถูกทำลายจากแสงแดดค่อนข้างมากนั่นเองค่ะก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเลือกผลิตภัณฑ์ตาม character ของแบรนด์นะคะทำให้เรามีความสนุกสนานในการที่จะมานั่ง บำรุงผิวในทุกๆวันด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของคุณภาพและราคานะคะมีหลายคนถามว่า Skincare ที่ดีเนี่ยจำเป็นต้องมีราคาแพงเท่านั้นหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เลือกสิ่งที่เหมาะกับสภาพผิวของเราเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็อย่างที่2คือสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเราได้อย่างที่บอกนะคะส่วนเรื่องราคาเนี่ยถามว่ามีผลกับคุณภาพไหมอาจจะมีส่วนนะคะสำหรับบางยี่ห้อแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปุ้ยเองก็เป็นคนที่ใช้แบรนด์ที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตปุ้ยก็ใช้นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้ ผสมกันนะคะอาจจะสลับกันอย่างฤดูที่แล้วเราอาจจะใช้ของที่มีค่อนข้างราคาแพงหน่อยฤดูนี้เราอาจจะใช้ของที่ราคาค่อนข้างที่จะสบายกระเป๋าเราขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแต่เราไม่ได้บอกว่าราคาแพงเนี่ยจะดีหรือว่าราคาถูกจะไม่ดีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวของเรามากกว่านะคะ ส่วนวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนใช้กันนะคะปุ้ยก็จะบีบผลิตภัณฑ์ลงที่บริเวณฝ่ามือหรือว่านิ้วก่อนนะคะ แล้วก็จะมาแต้ม 5 จุดทั่วใบหน้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเทคนิคในการ apply ของปุ้ยนะคะปุ้ยจะใช้วิธีการวนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้แรงจากนิ้วมือผลักลงไปที่ผิวเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เนื้อ Cream เนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วก็ทิศทางในการวนเนี่ยปุ้ยจะวนขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงผิวเนี่ยขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมีการยกกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราวนผิวทั่วใบหน้าแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีการ ตบผิวนะคะ โดยการใช้ฝ่ามือนะคะ ค่อยๆ แตะลงที่ผิวเบาๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการกดเนื้อ Cream นะคะ เพื่อให้ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วก็ ไออุ่นจากนิ้วมือของเราเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ผิวของเราทำให้เนื้อ Cream เนี่ยผลักเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ใช้วิธีการลูบอย่างนี้นะคะ ลงที่ด้านล่างนะคะ อยากจะให้งดแล้วก็หลีกเลี่ยงวิธีนี้นะคะ เพราะว่านอกจากแรงโน้มถ่วงที่จะดึงให้ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวแล้วเนี่ย เรายังมีการใช้นิ้วมือแล้วก็แรงจากนิ้วเนี่ยช่วยส่งเสริมให้แรงโน้มถ่วงทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะเหี่ยวแล้วก็แก่เร็วนะคะ เปลี่ยนวิธีนะคะ เราใช้วิธีการดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ วนแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับผิวค่ะ ส่วนเทคนิคที่2นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราควรจะสครับผิวนะคะ ทุกอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราสครับผิวแล้วเนี่ยเราก็ควรจะตามด้วยมาสก์นะคะ เพื่อทำให้ผิวของเรานั้นหลังจากที่เราผลัดเซลล์ผิวไปแล้วนะคะ บางทีความชุ่มชื้นอาจจะหลุดไปด้วยนะคะ ดังนั้นเราใช้มาสก์นะคะ ที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีสารอาหารของผิวเนี่ยค่อนข้างมากนะคะแปะทับลงไปในผิวของเรานะคะ สักประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวของเราเนี่ยมีการฟื้นตัวนะคะ มีการเติมความชุ่มชื้นในระดับที่มากนะคะ แล้วก็สารอาหารหล่อเลี้ยงผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่3นะคะก็คือเป็นเทคนิคการใช้น้ำแข็งนะคะ ก็เวลาที่เราตื่นในตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยไม่ตื่นตัวตามเราไปด้วยนะคะ ผิวยังดูนอนอยู่ยังดูเหนื่อยอยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้น้ำแข็งนะคะ ที่เป็นน้ำแข็งก้อนนะคะ มาถูวนนะคะ ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็เน้นบริเวณใต้ดวงตานะคะ แล้วก็บริเวณรอบดวงตาเนี่ยทำให้มีการ กระตุ้นผิวนะคะ ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบเลือดระบบการไหลเวียนของสารอาหารในผิวเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นให้หมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ผิวของเราก็จะเกิดการตื่นตัว แล้วก็กระชับขึ้นในตอนเช้านะคะ เทคนิคสุดท้ายนะคะก็คือเทคนิคการใช้ Cream กันแดดนะคะ เทคนิคนี้ถือว่าทุกคนจะต้องทำเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้ชายแล้วก็เด็กด้วยนะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำร้ายผิวเป็นศัตรูตัวฉกาจของผิวเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องปกป้องผิวของเราทุกครั้ง ก่อนที่เราจะออกจากบ้านหรือว่าออกไปเจอแสงแดดค่ะ เพราะว่าการปกป้องผิวเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ ลองดูว่าคนที่เริ่มใช้ Cream กันแดดช้านะคะ จะมีผิวที่ถูกทำร้ายได้ เร็ว แล้วก็ผิวที่เหี่ยวกว่าคนที่เริ่มทา Cream กันแดดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ค่ะปุ้ยก็หวังว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในวันนี้ จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะปุ้ยอยากจะให้สาวๆทุกคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องของขั้นตอนดูแลผิวนะคะ รวมถึงวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับผิวของเรานะคะ เพื่อส่งเสริมให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ นอกจากการใส่ใจในเรื่องของการดูแลจากภายนอกอย่างเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ใส่ใจในเรื่องของการดูแลภายในนะคะ อย่างเช่น จากการรับประทานอาหารนะคะที่มีคุณภาพนะคะ การออกกำลังกายนะคะ การพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีนะคะ มีความเปล่งปลั่งสดใสนะคะ แล้วก็อ่อนวัยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะสวยใสอย่างเงี้ยนะคะ ตลอดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ รวมถึงการที่เรา Makeup เนี่ยถ้าเกิดเราผิวพื้นฐานผิวของเราสุขภาพดีนะคะ มันก็จะช่วยให้ Makeup ของเราเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมว่าความสวยความงามเป็นภารกิจของสาวๆทุกคน สวยงามด้วยวิธีที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็แบ่งปันให้กันและกันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ